อันนี้เป็นเมนูใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นเมนูเป็นเมนูใหม่ของ Inthanin ชื่อว่า
สลัชชี่
สลัชชี่ มันเหมือนกับคล้ายๆกับไอ้นั่นเลยนะ Slurpee
ใช่ใช่คล้ายๆแต่ว่า
เออ มันเป็นไอ้นี่นะ มีมีมีชาชาเย็นกับโกโก้ ส่วนอันนี้เป็นไอศครีมนะ เป็นไอศครีม soft serve ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ นี่ มาได้ที่ Inthanin นะ สาขา
แยกมัน
แยกควนมีด แยกควนมีด ทางไปปัตตานีนะครับ
ใช่ค่ะ
พนักงานบริการดี
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีมัทฉะด้วยที่นี่ มัทฉะอร่อยมาก
อ้าวหวาน
วันนี้ก็เลยแวะมามาหาน้ำเย็นๆกินสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลองเอ่อตัวนี้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ไหนมากดให้ดูหน่อย มันต้องกดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เข้มข้นเท่าไหร่
เข้มข้นสิบเท่าเลย
เข้มข้นสิบเท่าเลยจากปกติ
ใช่ จากปกติหนึ่งแก้วหนึ่งซอง
อืมโหยดูสีดิทุกคนดูสีดิ
ใช่
นี่ โอ้ย สุดๆอ่ะ กินช็อกโกแลตแล้วมันจะอารมณ์ดีจริงป่ะ
จริง
<laughs> นี่นะครับ โอ้โห ออกมาแบบนี้เลยนะทุกคนนะ ต้องมานะ ต้องลองนะ นี่เขามีมานานแล้วว่า หรือว่าเขาเพิ่งมีอ่ะ
ก็เพิ่งมี
ใช่ไหม
ใช
เอ่ อ ถ้ามีมานานแล้วผมตกข่าวเลยนะ นี่ทุกคนดูอ่ะ
อืม
โอเค นี่นะครับ ใส่แก้วเรียบร้อย แบบนี้เลย โอเคครับผม
เดี๋ยวยังไม่ให้โหลด
ยังไม่ให้หลอดด้วย แล้วจะดูดยังไง นี่ฮะ อืม
สั่นแล้วเนี่ยคนถ่ายคลิป
เข้มข้นมากเลยนะ สีอะ ดูสิ ดูสีดิ เออ โอเคครับผม
กินหวานน้อยถ้าพี่กินหวานน้อยกินใจแบบ
พี่กิน พี่กินหวานน้อย ปกติอะ โอ้ย มันดูเหนียวเหนียวด้วยนะ
ใช่เหนียว
มันดูเนิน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 เหนียวเหนียวด้วยนะ ดู ดู texture ของเขานี่ครับ ทุกคน โอ้โห กินสักทีเถอะ
ดูดเลย
หืม อร่อย
จริงเหรอ
อืม
อืม
หืมใคร
เข้มข้น
ใครที่สายเข้มๆนะ ต้องต้องแบบอันนี้เลยนะ เดี๋ยวรอบหน้าต้องชาเย็นแล้วนะ
ชาเย็นต้องลองชาเย็น
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้
จิ้ม
นี้แบบว่าช็อกโกแลตเต็มๆเลยอะเต็มมาก
ใช่
มันจะมีความแบบเขาเรียกอะไรนะ สักๆมันมีความแบบเหมือนแบบ เป็น
น้ำแข็งมันละเอียดเลย
มันมันละเอียดแหละ
เหมือนเอาช็อกโกแลตมาปั่น ยังไง
เออเออเออมันเหมือนผงผงโกโก้เยอะอะ
โอ้เยอะใช่
แต่มันไม่น่าเกลียดไง เพราะว่ารสชาติมันดีไง มันเข้มไง
สูตรหวานน้อย
สายสายเข้มแล้วก็หวานน้อยนะทุกคนนะ ที่ Inthanin นะ ไม่ได้ตั้งใจมารีวิวหรอกแต่ว่าเนี่ยเพิ่งเห็นเห็นพอดีเลย
เมนูใหม่
นะ เมนูใหม่ แล้วแวะมานะครับที่ Inthanin ครับ สาขาอะไรครับ
สาขาแยกควนมีดค่ะ
สาขาแยกคนมีด โอเค ไปแล้วครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย